สวัสดีครับ YouTube อิสระ channel มาดูคลิปนี้นะครับ หัวข้อคลิปเขาก็บอกว่ามาเที่ยวได้ไม่ว่าแต่ชอบทำผิดกฎระเบียบก็ต้องให้ออกจากพื้นที่ทันที พระสงฆ์และชาวบ้านชาวกัมพูชาเข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมแล้วมาทำพิธีบวงสรวงทหารไทยสั่งให้เก็บและให้ออกจากปราสาทตาเมือนธมทันที เรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันนะครับ ที่สาปเขมรไว้ในศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมือนธมและชาวเขมรเองก็จะมาทำพิธีแก้คำสาปชัยวรมันที่นี่ แต่ทหารไทยไม่ให้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้น เพราะที่นี่คือแผ่นดินไทย และปราสาทตาเมือนธมแห่งนี้นี่เองนะครับ ที่เขมรมันบอกว่ามันอยากได้ มันจะเอาจากไทยไปให้ได้นะครับ มันจึงหาเรื่องไทยอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันอยากได้ปราสาทตาเมือนธมแห่งนี้ เพื่อไปทำพิธีแก้คำสาปชัยวรมัน ถ้าไม่มีไทยขัดขวางมันมันก็ทำพิธีแบบสบายๆเลยนะครับ มาดูคอมเมนต์กันสักหน่อยนะครับ คอมเมนต์ของชาวเน็ตว่ายังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าทหารไทยต้องอย่างนี้ไม่ได้คือไม่ได้ค่ะ นี่แผ่นดินไทย ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าชัดเจน เข้มแข็งเด็ดขาด อีกเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพื้นที่แบบนี้ต้องไว้ใจทหาร เขาเด็ดขาดนักการเมืองไม่ต้องมายุ่ง ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าที่นี่แผ่นดินไทยครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าทำถูกต้องแล้วค่ะ มาเที่ยวบ้านเมืองเขาต้องเคารพกฎ มาดูคอมเมนต์ต่อกันเลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าอย่าให้พวกเขาเข้ามา มันเป็นเขตของไทย ถ้าเป็นของเขาเราเข้าไปไม่ได้แน่นอน อย่าว่าแต่เขตของเขาที่เราเข้าไม่ได้เลย ขนาดทหารไทยล้อมรั้วลวดหนามในเขตของเราเขมรมันยังว่าเราเลยนะครับ อีกสักคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน่าจะเข้ามาทำพิธีอะไรสักอย่าง ไม่ได้มาเที่ยวแน่นอน ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับ มันพยายามที่จะทำพิธีแก้คำสาปพระเจ้าชัยวรมัน
ถ้ามาเที่ยวเที่ยวปกติครับ จับเทียนออกเลย ตาม เก็บออกเก็บออกออก ทำในห้องนู้นเลย
ค่ะ
ไม่จอเข้าไปดูยัง
มีเสือปอนกับ เป็นตาลครับ
โอ้แน่น ไปดูด้วยห้ามสวด ในห้องนั้นห้ามสวดให้ไหว้อย่างเดียว
ไหว้ได้อย่างเดียวห้ามสวด
ให้ไหว้ได้อย่างเดียวห้ามสวด
จะพูดว่าไง
พอจะเที่ยวปกติ อย่างนี้
ชื่อ
ออยมือบานคือซื่อจ้ะมันอ้อยเทิงสะเดย
អើយើងអាចមើលបាន។